สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่วิจิตราธานีนะคะ รายงานจาก หมู่บ้านวิจิตราธานีค่ะ แปลงเบอร์ 5 นะคะ ซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่ 478.4 ตารางวาค่ะ นี่คือหมุดหน้าแปลงนะคะ จะติด รั้วบ้านหลังนี้ค่ะ ส่วนท้ายแปลงจะเป็นหมุดสีแดง สีแดงที่เรามองเห็นนะคะ ด้านหลังจะติดเล็กค่ะ ซึ่งโครงการวิจิตราธานีได้ สร้าง เพื่อ ทำระบบน้ำค่ะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ ท้ายแปลงติดเล็กค่ะ ที่ดินก็อยู่ระดับถนนนะคะ ถมแล้ว อาณาเขตก็เป็นธงสีม่วงค่ะ ไฟฟ้าประปาจ่อหน้าแปลงนะคะ เงื่อนไขของเราที่นี่จะขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ คือขายตารางวาละ 18,000 บาท โปรโมชั่น 10 วันนะคะ ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ซึ่งจากปกติเมื่อก่อนจะขายตารางวาละ 40,000 บาทค่ะ เงื่อนไขของที่นี่วางดาวเพียง หรือทำสัญญาเพียง 100,000 บาท ผ่อน 10% นะคะ ทำสัญญา 10% ของ ราคาที่ดินต่อแปลงค่ะ ผ่อนกับเรา 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไม่เหงาค่ะ เพราะหมู่บ้านนี้มีคนอาศัยแล้วค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้ว ที่ดินตรงนี้สามารถซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร หรือ สร้างที่อยู่อาศัยได้ค่ะ ทำธุรกิจได้ การดูแลเรื่องความปลอดภัยก็จะมีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สนใจทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ